สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กันที่ช่อง Chapchai นะครับ ก็วันนี้ผมมาอยู่ที่ ตลาดเซฟวันเนาะมาเป็น staff ให้ทีมซุง แต่ไอที่แต่งชุดเนี้ยคือผมจะบอกว่า คนที่ เขาให้มาไม่มาแต่ผมก็เลยรับผิดชอบแทนเขาก็เลย โดยที่ว่าผมมาใส่ชุดแทนเขาก็ไปอยู่กับเด็ก ๆ อะไรอย่างงี้ก็คือรับหน้าที่ตรงนี้ไป แล้วก็ส่วนงานของผมอะไรอย่างเงี้ยมันคือเสร็จหมดแล้ว ก็ไม่มีอะไรต้องเพิ่มเติมแล้วตรงส่วนนั้นนี่ของรางวัลนะที่จะแจกนะนี่
โอ้เยอะเนี่ย
อันนี้คือบอกเลยนะว่าเป่ายิงฉุบ คือของมูลค่าในเนี้ย ผมกล้าพูดได้เลยว่า คุ้มมาก
เหมือนจะมีอยู่ข้างหลังอยู่หรือเปล่า ข้างหลังอีก
นี่อันนี้ก็จะเป็นพวกแจกนะ
อ่า
คือ กิจกรรมวันนี้ก็คือเหมือนกับว่าให้เด็กๆมาเป่ายิงฉุบแข่งกัน โดยที่ว่าแบบว่าสองฝั่งอะไรอย่างนี้
อ่า อืม
แต่ตอนนี้ <laughs> ร้อนร้อนมากเลยโอเค ไม่มีอะไรมากก็มีประมาณนี้แหละ เดี๋ยวก็ให้ดูบรรยากาศทั่วๆไปนะว่าแบบผมใส่ชุดนี้แล้วก็แบบไปอยู่กับเด็ก ๆ แล้วก็ไป ยอกแยกยอกแยกอะไรประมาณนี้
อ่าวันนี้เดอะแก๊งไม่มาเสียดาย
The Gang The Gang ไม่มา The Gang ไม่มา
มาสองคน
ก็เลย เอาเบื้องหลังมาให้เพื่อนๆดูว่า เนี่ย ทีมงานเขาทำกันอย่างนี้นะอะไรอย่างนี้
อ่า
ขอบคุณครับ เป็นไงครับ
มีน้ำด้วยครับ
ใช่ครับ พี่เตพี่ใหญ่
อ่าพี่เต
พี่เตเอาน้ำมาเสิร์ฟ
พี่ใหญ่ อ่ะดูโชว์ไปหนึ่งที
อยู่ที่เดิมนะครับ
ยืนอยู่ก่อนยืนอยู่ก่อน
โอเค
แสดงความดีใจด้วยนะ
ปั่นสี่เป่ายิงฉุบกับเราเราได้ค้อน
เอาล่ะ อุ้ยดูดีหน้าแดงกันหมดเลย
อันนี้คือโกรธใช่ไหมไม่ใช่ไฟ
ไม่ใช่ไฟ
โอเคเอาเสมอก่อน
ออกอะไรออกอะไร
เอากระดาษ
อุ้ยดีใจใหญ่เลยกระโดดใหญ่เลย
ออกกระดาษ
กระดาษ
มาดูกันจะแพ้หรือชนะ
แล้วคนที่อยู่ตรงเนี้ยไม่น่าเชื่อ
เป็นไง
เสมอครับ
การ์ดเลย
อ้าวออกไป
อันนี้คือบรรยากาศในงานนะ
สลับที่คือทุกคนเนี่ย
เดี๋ยวดูกันว่าของรางวัลอ่ะ แต่ละคนที่ได้นะ
ฝั่งนี้ โอเค
คุ้มขนาดไหน
ฝั่งนู้น อ่ะตรงไหนหยิบเลย จิ้มมาจิ้มมาโอเคละ
นี่ได้อะไรนี่ได้อะไรเฮ้ยนี่ได้โทรศัพท์ ยินดีด้วยยินดีด้วยนี่ไหม
ถือกล่องนะครับแล้วก็ยืน
ถือไว้เนาะถือไว้เนาะ
นี่คนหนึ่งมาแล้วทีวี
ทีวีออกอีกแล้ว กล่องไหนครับขอทีวีหน่อยครับ มา
ตอนนี้ครับก็กิจกรรมเราก็ได้จัดเรียบไปที่เรียบร้อยแล้วนี่เรามาถามเต้ดีกว่า
โอเคแป๊บนึงเดี๋ยวไปหา
นี่ เป็นไงมั่งวันนี้
คือผมบอกเลยนะวันนี้เป็นกิจกรรมแรกที่เรายังไม่เคยจัดแบบนี้เลย
ใช่
โคตรสนุกวันนี้ก็คืออยากจะจัดกิจกรรมแบบนี้ไปอีกหลาย ๆ ที่เนาะก็อยากให้ทุกคนนะฝากติดตามไว้ด้วยเนาะเลิฟถูกๆอาจจะมีจังหวัดนู้นจังหวัดนี้อาจจะมีเปลี่ยนเกมบ้างประมาณนี้แหละครับผม
โอเคครับเดี๋ยวถ้ายังไงถ้าเกิดจะไปที่ไหนเดี๋ยวแจ้งไปแล้วก็ติดตามมาด้วยครับผมโอเคครับ
นะ ฝากติดตามด้วยครับผม
เจอกัน นี่นะครับตอนนี้คือเป็นช่วงไร้สาระแล้วก็เพื่อนๆก็กำลังถ่ายรูปกับพวกเพื่อนๆอะไรอย่างงี้
อ่า
แต่พวกฐานแฟนคลับก็ถ่ายกันปกตินี่แหละเลิกงานแล้ว นู่นฝั่งนู้น ก็จะมีเป็นซุง แล้วก็ซอการ์ด
อ่า
แล้วก็จีจี้แล้วก็เสียอิง
อืม
ก็คือเขาก็จะพบปะแฟนคลับอะไรอย่างนี้ ก็ ไม่มีอะไรแล้วก็มีประมาณนี้แหละก็เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดยังไง <laughs> ว่าอีกทีตอนนี้ร้อนร้อนมากเลยไปใส่ชุดไอ้นี่ไง
มาสคอต
มัดคอร์ดเพิ่งได้ถอด ก็เนี่ยแหละก็
เป็นน้องเลิฟอะ
น้องเลิฟก็เนี่ยก็ประมาณนี้แหละครับผมบรรยากาศที่ว่าแบบว่าเรามาอยู่ในทีมของเบื้องหลังการว่าเราทำงานเบื้องหลังตรงนี้เรามาเจอกับตรงนี้ส่วนตรงนี้นี้เราก็ได้มาเรียนรู้ด้วยแล้วก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกจริงๆที่ว่าได้มาอยู่ตรงจุดนี้
อย่าลืมนะครับถ่ายรูปเสร็จแล้วเวลา
ใช่ ก็
อัพรูปลงนะครับอย่าลืมนะครับ
เดี๋ยวได้ยังไงก็มีอะไรใหม่ๆแล้วก็จะมาให้ติดตามชมมันเรื่อยๆเพราะว่า
#เลิฟฉุบๆนะครับ #ฮาโลวีน 2022 นะครับ
อยู่เบื้องหลังจะพยายามทำคลิปออกมาเพราะว่าบางทีมันอยู่เบื้องหลังอะนะมันก็แบบไม่มีเวลาทำอะไรเงี้ยก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นสีสันธรรมดาไป แล้วก็ดีใจด้วยที่ว่าได้มาอยู่ตรงจุดนี้โอเคขอบคุณมากนะบ๊ายบาย
ฝากช่องด้วย
ชื่อช่องว่า chapchai คือตอนนี้ถ่ายเสร็จหมดแล้วเนี่ยไอ้สามมันกำลัง นี่งานถ่ายกับแฟนคลับเดี๋ยวเรียกมันมาสัมภาษณ์เดี๋ยวรอแป๊บนึง
ร้องแต่ตอนไหนแล้วครับ
ร้องแต่ตอนเย็นแล้ว
ตอนเย็นตอนนี้คนหายไปไหนหมดแล้ว
ไม่มีแล้วหมดแล้วคนหมดแล้ว
<laughs> หมดแล้วนะทั้งหมดมีอยู่แค่นี้เนาะ
คนหมดแล้วมันยังไม่หมดเลยแฟนคลับกันเนี่ย สุดยอดนะ
<laughs>
A few moments later.
มึงดูดิ กูรออย่างนานอ่ะ นี่จะเข้าอีกวันหนึ่งแล้วเนี่ย
วันไหน มันก็เข้าแล้วไม่ใช่เหรอ
เมื่อวานเท่าไหร่นะ5 ทุ่มกว่า นี่วันนี้เที่ยงคืนกว่าแล้ว
เดี๋ยวเมื่อวานเราไม่ได้ทำคอนเทนต์กันเราไม่ได้ทำคอนเทนต์กัน
ไอสัตว์ไม่ใช่แล้วอันนี้มึงไม่ใช่แล้วอันนี้มึงไม่ใช่แล้วไอสัตว์
<laughs> ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่แล้วมึงไม่ใช่แล้ว
เมื่อวานไม่มีงานไปไหนมา5 ทุ่มกว่า
มี มึงอย่ามั่วมึงอะ
ไม่มี
ไม่ใช่แล้วมึงอะไม่ใช่แล้ว
เขาจัดคืนนี้คืนเดียวพรุ่งนี้กลับ
มึงก็พูดไป
2,000 years later.
ไอ้ฮาย
ไอ้ไฮ นี่ไง
ถึงแล้วเพื่อน ทำไมมึงนอนตรงเนี้ย กูก็ไม่ได้ถ่ายรูปนานนะเว้ย
เดี๋ยว กูรอมึงอะตั้งแต่5 ทุ่มอะ
ใช่เหรอ นี่กี่โมงแล้วนี่เที่ยงคืนเอง
เฮ้ยรอมึงอย่างนานเลยเพื่อน
แป๊บเดียวโล
ตอนแรกกูจะถามมึงว่าวันนี้เป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
มึงทำงานเวิร์กพอยต์มึงกลับดึกกว่านี้อีก
โอ้โหกูง่วงไงกูแบบรอมึงเลยเพื่อน
ใช่ไหม เออ
กูจะถามว่า มึงอะเป็นไงบ้างวันนี้กับการที่แบบว่ามาทำคอนเทนต์ตรงนี้วันนี้
อ๋อ วันนี้ก็ขาวดีวันนี้ก็ขาวดีเอ้ยวันนี้ก็
เฮ้ย อันนั้น
วันนี้สนุกดีครับวันนี้สนุกดี ไม่เคยจัดไม่เคยมาเป็น MC ดีกว่า
อ่า
ปกติถึงผมจะร้องเพลงแต่ปกติแล้วร้องเพลงกับ MC คนละอย่างกันเลย
อ่าใช่
ร้องเพลงคือร้องเพลง MC คือใช้เสียงพูด
อ่า อ่าถูก
แล้วเนี่ย ผมใช้เสียงพูดมากผมเจ็บคอแล้ว
ครั้งนี้คือครั้งแรกเลยที่แบบสามขึ้นมาอย่างนี้เลยนี่พูดตามตรงเลย
ใช่ใช่ใช่ ไม่เคยเลย
ใช่
เออจริงๆไป
อืม
แต่โอเค
เรา โอเควันนี้สนุกขอบใจมากวันนี้มาเจอกัน
ยอด
สนุกมาก
ใจมาก
จ้าบ
ขาวมาก
ใช่ขาวขาวแน่นอนกูว่าขาว
<laughs> ขาว
วันนี้ก็ขาวดีเสื้อมึงเนี่ย
ขาวจริง
อ๋อ
มันก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว
วันนี้ก็ขาวดี
แต่กูบอกเลยวันนี้นะ ตัวที่กูใส่เขาเรียกว่าอะไรนะ
อะไรวะไอ้มาสคอต
กู
กระต่ายอ่ะ
MVP บอกเลยวันนี้
ใช่เห็นภายนอกแบบว่าแบบเอ้ยงุ้งงิ้งงุ้งงิ้ง
ไอสัตว์ข้างในกูจะตายอยู่แล้วไอ้เหี้ย
ดันคางไงนะดันคาง
ดันข้างนี้สัตว์เอาจมูกมาหายใจ
ข้างนอกน่ารักมากเลยนะ <chuckles> ข้างในเป็นยังไงนะ
โอ้โห พวกนี้หลงรักเลย
ใส่ตลอดเวลาด้วยนะ
โหจะตายเอา
เออ โอเคโอเค
โอเคไว้เจอกันใหม่
นี่ขอบใจมาก ครับ
ครับผมบ๊าย
ครับ
เจอกัน
บาย
บ๊ายบาย
อุ้ย
อุ้ย